ไอ้เบอร์
จะบี้
เรียกตั้งนานเรียกจนแสบคอคอแสบหมดแล้วลูกไปไหนตามหาลูกไม่ครบ3 ตัวออกบ้านไม่ได้แม่
ก็ดูอยู่นี่ไง
โถทั้งกูเอ้ย
เห็นไหมเห็นจมูกรู้ไหมว่าคือใคร
<laughs> หูดังกูเห็นหูดังกูก็รู้แล้วว่าคืออีเจ้าโบนะ
เอ้ยรู้ดังรู้เลยเหรอ
เออรู้เลยดำขนาดเนี้ยหูดังน่ะ
หูดังดำจะบักดี
<laughs> หูดังนึกว่าแมงหวีออกมาแล้ว ขยันเข้าจังเนาะเบอร์
จะบี้
FC เขาบอกว่า เอ๊ไอแมวที่3 4มันหายไปไหนนะเนี่ยก็ลองดูเฮ้ยมันถ้าหายไปตรงนู้นหายมาตรงนี้วันๆก็ตามหากันเนี่ย เออมันก็เที่ยวไปมุดท่อมุดถังมุด ถุงปุ๋ยถุง พลาสติก <laughs> มันไม่ค่อยจะให้จับบ้างนะไอ้ลูกคนเนี้ย
หนูห่วงเนื้อห่วงตัวไง
ก่อนก็บอกอู้ชอบจังเลยจะชอบน้อง3 4เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นทำคลิปแล้วเอาสิ <coughs> ลองสักท่อนสิ ไอ FC เขาหายคิดถึงมาแล้วจะมาแล้วที่หนูเคยร้องอะลูก จ้า อ่ะ
จูมเอ้ยจูมเออมือเหลือมที่ควายเป็นลม
โอ้ย
<laughs>